สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวก5มาแล้วครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องของคนที่มีดนตรีในหัวใจ บอกได้เลยว่ามีดนตรีในหัวใจรักเสียงเพลงแล้วก็อาจจะมีฝีมือเล็กๆน้อยๆนะครับเล่นอะไรเครื่องดนตรีชนิดไหนมันออกมาดูดีหมดครับแม้กระทั่งเล่น โทรศัพท์ จากความสามารถบนแป้นโทรศัพท์นะครับต่อไปฮะเป็นคลิปที่อาจจะบอกว่าเป็นเสียงดนตรีที่อาจจะขัดหูสักนิดหนึ่งนะครับชนิดที่ว่าหมายังเมินโอ้โหแต่อันนี้แสบกว่าหมายังเมินอีกครับเพราะมันถึงขั้นแย่ถึงขั้นเป็นหมาแย่งไม้ไปแย่งทำไมไปดูกันครับ ทีนี้ก็สังเกตพฤติกรรมไอ้เจ้า French Bulldog ตัวนี้ให้ดีนะครับวิ่งมาถึงปุ๊บจะประจบเจ้านายอ้อโห เป็นไงล่ะครับดูอีกทีนะครับเห็นไหมครับว่าหมาแย่งไม้จริงๆด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันทนเสียงกลองไม่ไหวเลยขู่แกมอ้อนวอนว่าพี่ครับพี่ช่วยเลิกตีเถอะครับพี่ครับแหมน่าสงสารจริงๆนะครับ ทีนี้เราก็ไปต่อที่เรื่องราวของหัวขโมยคนหนึ่งครับที่จะเปรียบง่ายๆเลยเหมือนไก่ได้พลอยครับ ท่านผู้ชมดูภาพเมื่อกี้นี้นะครับคนขโมยจักรยานเนี่ยมีอะไรที่ผิดพลาดบ้างครับมีอะไรผิดพลาดบ้างครับเขาจะหนีใช่ไหมครับแล้วทำไมไม่ขี่จักรยานทำไมไม่ขี่ทำไมถึงลากไปเอางี้ดีกว่าเพื่อให้เกิดอรรถรสในการรับชมอีกสักทีนะครับเราจะเอาดนตรีจากคลิปแรกผสมคลิปที่2นี้หน่อยนะครับแล้วใส่ลงไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้ครับ จริงๆ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับต้องปล่อยน้อง French Bulldog นะครับไอ้สุนัขจากคลิปที่2เนี่ยนะไปไล่กัดไอ้หัวขโมยตรงนี้เลยโหแย่จริงๆเลยนะครับเนี่ยแย่มากและทั้งหมดนี้ก็คือโคตรข่าวขำบวก5นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ